เมื่อกี้นะครับทักทายเสร็จแล้ว แสนคูณ หนูเอาสับปะรดไปซ่อนไว้ไหน ต้นสับปะรดเอาไปซ่อนไว้ไหน ไหนไปเอาสิไปเอาสิเอาซ่อนไว้ไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้กินไม่ทันนะฮะเอาซ่อนไว้ เอาซ่อนไว้ไหนลูก อ่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนลูก หืม ตรงไหน โอ้จำได้ด้วยนะฮะ
ที่คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมครับโชว์นี้ก็เป็นโชว์ที่สองนะครับความสามารถในการ
คุณ ดูครับ เอาซ่อนไว้นะ ปาดมานี่มามามา
ทำมือ
มากินตรงนี้ก็ได้มาไม่มีใครแย่งหรอก
นะครับ
มา
ด้าน
เออมานี่มานี่
สามารถ
หันหน้ามานี่มาโชว์หน้าหล่อเหลาหน่อย
เรื่องลงกับแต้สี
เอาลูกไปไปไป
ความสามารถ
ไม่ต้องขึ้นมาเลยมันจะหักต้นไม้เขา
ครับสำหรับหน้าของ
โอ้แสนคูณนะฮะ ดู
เช้า
เอาต้นสับปะรดมาแอบเพื่อนๆไว้นะกลัวเพื่อนๆได้กิน
ผู้ชมก็มีชื่อว่า
ดูเพื่อนๆอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
อายุเจ็ดปีครับผมนะครับชื่อใหญ่นะครับสายฟ้านะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีสำหรับสายฟ้านะครับผมกำลัง
นี่เต็มเลย ไหนสับปะรดหนู
ทองอยู่ด้วย
นี่เหรอ
น้องสายฟ้า
โอ้อร่อยมากครับผม
ตั้งท้องได้สิบ
โอ้น่ารักจริงๆนะฮะแสนรู้ด้วย
ตั้งท้องได้สิบสามปีแล้วนะครับสำหรับเส้นใหญ่สายฟ้าครับ การตั้งท้องของช้างครับคุณผู้ชมครับการตั้งท้องของช้างนะครับก็สิบแปดถึงยี่สิบสอง
ไปโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ความน่ารักเล็กๆน้อยๆครับ
ประมาณ